สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเก็บค่า มัดไฟนะครับ ไฟชาร์จ ปรับใช้ได้กับ mio fino nouvo นะครับ รุ่นคาบูนะครับ ในคลิปนี้จะวัด เป็นแบบบ้านๆก่อน ใช้หลอดไฟนะครับ ไฟที่ขึ้นมาจะมีสามเส้นนะครับ จากมัดไฟนะครับ สีดำกาว สีเหลืองไฟหน้านะครับ สีขาวคือไฟชาร์จ โดยปกติทั่วไปยังไม่ต้องอ้างอิงค่ามาตรฐานอะไรนะครับ เบสิก เมื่อเราต่อ สายของหลอดไฟเข้าไปเนี่ย หลอดไฟจะต้องติดนะครับ แสดงว่ามีไฟขึ้นนะครับ ทั้งเหลืองและขาวนะครับ นะครับ ให้ดู นี่นะครับ เส้นนี้เส้น ไฟหน้านะครับ เส้นสีเหลือง นี่ไฟชาร์จเส้นสีขาว อ่า แสดงว่ามีไฟขึ้น เดี๋ยวต่อไปจะวัดเป็นแบบ โวลต์นะครับ ปรับมิเตอร์ไป Acv โวลต์ อันนี้ขดลวดไฟชาร์จจะ รอบเด่นเบานะ สิบแปด โวลต์นะครับ ส่วนขดลวดไฟหน้าเส้นสีเหลือง สิบสอง โวลต์กว่าๆ ต่อมาจะเก็บ เป็นค่าโอห์มบ้างนะครับ ปรับมิเตอร์ไปที่โอห์มนะครับ เหมือนเดิมครับ กาว ขดไฟหน้านะครับ ศูนย์จุดห้า โอห์มนะครับ โดยปกติค่าโดยทั่วไปแทบทุกรุ่นนะครับ ไม่เกิน หนึ่งจุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง เอ้ย ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดเจ็ด แต่ไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ต่อมาขดลวด ไฟชาร์จนะครับ สีขาว อยู่ในค่า ศูนย์จุดหก รถคันนี้ปกตินะครับ เก็บค่าให้ดู